บทไหนเล่นได้หมด เปิดเจ็ดดาราดังเคยรับบทเป็นคนใช้ เป็นถึงนางเอกก็ต้องผ่านมาแล้วทุกบทบาท รวมไปถึงบทบาทแม่บ้านหรือคนใช้ก็เคยเล่นกันมาแล้ว แถมยังทำได้ดีอย่างมาก งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ เจ็ด น้ำฟ้าธัญพัฒน์ นางเอกน้องใหม่จากช่อง สาม ที่โด่งดังอย่างมากจากบทบุญปลูก ลูกน้องเท่าแก่เนี้ยในละครเรื่องกงกรรม ที่ทำไว้ดีอย่างมาก จนได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกในเวลาต่อมา กับเรื่องแม่ครัวคนใหม่ ที่ก็ต้องรับบทเป็นคนใช้อีกเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าบทนี้สาวน้ำฟ้าประสบการณ์แน่นจริงๆ อันดับ หก เดียนาฟรีโป นางเอกสาวลูกครึ่งตาสวยที่ก็พัฒนาฝีมือให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ และก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ก็เคยรับบทเป็นคนใช้มาแล้วในเรื่องเลือดทรนง สาวน้อยที่มีนิสัยแก่นกร้าว ผิดกับหน้าตาหวานๆของสาวเดียนาเป็นไหนๆ แต่เจ้าตัวก็ทำได้ดีอย่างมาก จนได้รับคำชมอย่างล้นหลามเลยทีเดียว อันดับ ห้า มินพิชยา นางเอกสาวเบอร์ต้นๆของช่องคนนี้ก็ไม่พลาดที่จะได้รับบทเป็นคนใช้เช่นเดียวกัน จากละครเรื่องปิ่นอนง ที่ประกบคู่กับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ที่ต้องบอกเลยว่าสาวมินก็คงจะเป็นสาวใช้ที่สวยที่สุด พอถึงในจอจะเป็นสาวใช้ แต่ในชีวิตจริงนั้นเป็นคุณหนูร้อยล้านเลยก็ว่าได้ อันดับ สี่ จุ๋ยวรัทยา นางเอกสาวตาคมคนนี้ก็อยู่ในวงการมานานกว่า สิบ ปี ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วว่าบทไหนสาวจุ๋ยก็รับเล่นมาหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งบทคนใช้ จากละครเรื่องสาวใช้ไฮเทค ในบทเรืองริน นางเอกสาวสวยอนาคตไกลที่ต้องปลอมตัวมาเป็นคนใช้เพื่อดูแลพระเอก เล่นละครซ้อนละครแบบนี้สาวจุ๋ยก็ทำได้ดี ไม่มีตกเลยจริงๆ อันดับ สาม อั้มพัชราภา นางเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ที่ก็เคยรับบทเป็นคนใช้จากละครเรื่องแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา กับบทแจ๋วไกด์สาวที่ต้องเข้าไปเป็นคนใช้และดูแลคุณชายเอาแต่ใจพระเอกของเรื่อง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่กระแสปังและโด่งดังอย่างมาก ซึ่งความดีความชอบก็ต้องยกให้กับความสามารถของสาวอ้ำที่เล่นบทแจ๋วได้ดีอย่างมากนั่นเอง อันดับ สอง คิมเบอร์รี่แอนวเทมัส นางเอกสาวสวยคนนี้ก็ต้องมีคุ้นๆกันบ้าง ว่าสาวคิมนั้นเคยรับบทเป็นคนใช้มาแล้ว ในละครเรื่องปัญญาชนก้นครัว คุณหนูที่ต้องปลอมตัวไปเป็นคนใช้เพื่อเข้าไปสืบข้อมูลในบ้านของพระเอก และสาวคิมก็เล่นบทนี้ได้ดีอย่างมาก จนพาเรตติ้งของละครพุ่งกระฉูดในช่วงนั้นเลยทีเดียว อันดับหนึ่ง เบลล่ารานี นางเอกสาวคนนี้ก็ได้รับบทบาทมาหลายต่อหลายบทบาท ทั้งตัวร้าย นางรอง และขึ้นแท่นเป็นนางเอกอย่างเต็มตัว ซึ่งบทบาทนางเอกก็ไม่พ้นคาแรคเตอร์สาวใช้ด้วยเช่นกัน โดยเธอเคยรับบทเป็นรินรพีในละครเรื่องปริวารดานั่นเอง แถมยังเป็นสาวใช้สายหวานที่น่าทะนุถนอมอย่างมากอีกด้วย